สวัสดีครับบ่นไปเรื่อย EP นี้เราจะมารีวิวยาง maxxis ipro กันว่ามันดีไหม เดี๋ยวเราจะแบ่งให้ฟังก่อนนะว่ายาง maxxis ipro เป็นยังไง ก็คือยาง maxxis ipro ครับมันเป็นยางหนึ่งใน ลายแบบลายสปอร์ตอะของค่าย Maxxis เนาะ Maxxis เนี่ยมันเป็นยางที่ราคาไม่ได้แพงครับ มันเป็นเกรดยาง มันเป็นเกรดยี่ห้อยางที่ราคากลางๆค่อนไปทางถูกเลย แล้วก็ซึ่งไอ maxxis i Pro เนี่ยมันเป็นหนึ่งในตระกูลลายสปอร์ตที่ก็ตามชื่อเลยครับยางสปอร์ต เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยยางสปอร์ตอะ มันจะเป็นยางที่ค่อนข้างจะ เกาะถนนแล้วก็เสียงดังมาก คือมันก็สปอร์ตอะคือเน้นขับขี่อย่างเดียวอะคือเน้นขับขี่มากๆฉะนั้นใครที่คาดหวังความนุ่มนิ่มจากตัวนี้ น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะว่ายางสปอร์ตเนี่ยเราคาดหวังความนุ่มนิ่มจากมันไม่ได้อ่ะเราก็เลยจะมาชวนคุยกันว่า เอ๊ะ maxxis i Pro เนี่ยมันดีจริงๆไหม จากการที่เราใช้มาประมาณ 2-3 ปีเนี่ยกับรถของเรา ก็จะรีวิวให้ฟังเลยว่ามันเป็นยังไง เราจะแบ่งเป็นยังไงครับ เอาถนนแห้งก่อน ในถนนแห้งเนี่ยเรามองว่า maxxis ipro เนี่ยเป็นยางที่เกาะถนนค่อนข้างจะดีมากๆในช่วงราคาของมันเลยนะดีมากจริงๆคือมันเป็นยางที่เกาะถนนในแบบทุกช่วงทุกย่านความเร็วสูงเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณกดไม่เกิน130 140เรารู้สึกว่ายางมันยังเอาอยู่จริงๆมันเอาอยู่มากๆเลยการเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยตัวยางครับมัน อย่างที่บอกยางสปอร์ตอ่ะมันจะไม่ทำให้รถโยนมากเท่าไหร่แล้วรู้สึกว่าการเข้าโค้งในความเร็วที่แบบอย่างกับโค้งสุวรรณภูมิอย่างเงี้ยที่แบบใครที่แบบมาจากมอเตอร์เวย์แล้วโค้งสุวรรณภูมิโค้งเข้าอ่ะเนาะก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยยางมันเกาะแล้วมันเอาอยู่จริงๆ ประมาณนี้สำหรับในแบบพื้นถนนที่มันแห้งอะนะแต่ว่า ข้อเสียก็คือว่าไอ้ตอนถนนเปียกนี่แหละ ถนนเปียกมันเป็นยังไงถนนเปียกของยาง Maxxis นะครับปัญหาเลยก็คือว่าเรารู้สึกว่า มันมีการแบบ รีดน้ำอะ รีดน้ำได้ค่อนข้างจะยากมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรารู้สึกว่าไอ้ตัวดอกยางอ่ะมันไม่ได้ถูกดีไซน์มาเพื่อให้ถูกกับการรีดน้ำอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าการที่ขับเกินประมาณ90กับแบบเวลาถนนเปียกอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันก็อันตรายมากอยู่ดีนะแต่ว่าในทางบังคับต่างจังหวัดหรือบางทีเราขับอยู่แล้วฝนมันตกกระทันหันอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าตัวยางครับจะมีความเหินน้ำหน่อยๆเลยแหละ จะมีความเหินน้ำหน่อยๆแล้วก็ใช้ระยะการเบรกในช่วงถนนเปียกอะที่มากกว่าถนนแห้งพอสมควรเลยฉะนั้น ทุกครั้งเวลาเราเจอฝนตกแล้วเราใช้ยาง maxxis ipro เนี่ยเราก็จะลดความเร็วลงมาค่อนข้างจะเยอะมากจาก 80 เราจะเหลือประมาณ 60 50 เลยเพราะว่าเนื่องด้วยความที่ว่าตัวยางครับมันไม่ได้ตอบสนองดีเวลาฝนตกคือมันรีดน้ำไม่ทันอ่ะก็เลย drop ความเร็วลงมาเหลือประมาณนั้นซึ่งมันก็ยังเป็นความเร็วที่เรารู้สึกว่าตัวยางมันเหินน้ำลดลงแล้วแล้วมันก็รีดน้ำได้ทันแล้วก็เร็วมากขึ้น เนี่ยคือข้อเสียของมันเลยเว้ยคือแบบข้อเสียแบบมากจริงๆแต่ถามว่ามันคุ้มค่ากับราคาไหมในความเห็นเราอะครับในราคาที่เราอะไปได้มาแบบเราใช้เป็นไซส์225 225 45 R18 ใช่ปะถ้าไม่ผิดมันจะประมาณ 10,000 หรือ 9,000 กว่าแหละ เรามองว่ามันคุ้มมากมันคุ้มในราคาของมันอะคือราคาประมาณนี้แล้วว่ามันโอเคกับยางสปอร์ตเลยนะแล้วก็ ในส่วนอื่นอย่างเงี้ยที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคก็คือในเรื่องของความทนคือปกติแล้วครับยาง maxxis ipro เนี่ย มัน เรียกว่าไงอะ ไอ้ tread wear ของมันนะคือค่าความทนของยางรู้สึกว่ามันควรจะทำได้ดีมากกว่านี้อย่างกับเราเป็นคนขับรถแบบก็ประมาณนึงคือไม่ได้ขับเยอะมากเรารู้สึกว่าไอ้ตัวดอกยางครับมันไปไวพอสมควรเลยแต่ว่ามันก็เกาะถนนดีนะมันก็เกาะดี คือมันก็มีหลายคนอะบอกว่าเฮ้ย iPro มันเป็นยางกึ่งสปอร์ตหรือเปล่าแต่ในความเห็นเรามันคือแบบยางสปอร์ตเลยนะอย่างว่ามันแข็งมากมันแข็งมาก แล้วก็สิ่งหนึ่งที่รู้สึกโอเคกับมันหน่อยก็คือว่า มันมีไซส์ยางให้เลือกอะค่อนข้างเยอะแล้วก็ performance มันเวลาถนนแห้งอะเราโอเคสุดๆเลยเว้ยคือมันใช้ได้เลยอะในถนนแห้งส่วนในถนนเปียกอย่างที่บอกอะมันรีดน้ำดีนะแต่มันก็ดีในช่วงของราคาของมันอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้แบบดีไปเท่ากับพวกตัวท็อปแบบ Michelin Pilot Sport ที่เราเคยใช้มาอย่างเงี้ยแต่ว่าในราคาเนี่ยครับเราว่ามันค่อนข้างจะ work ที่สุดแล้วเนาะก็สำหรับใครที่สนใจ Maxxis iPro ครับเราแนะนำว่าให้ลองไปหาคนที่ใช้แล้วก็ลองไปนั่งรถเขาดูก่อนก็ได้ครับว่ามันโอเคไหมเนาะเพราะว่า มันเป็นยางที่ค่อนข้างจะเก่งมากในถนนแห้งแล้วก็อาจจะ drop ลงมาหน่อยในถนนเปียกแล้วก็มันจะมีเสียงเข้ามาเสียงยางค่อนข้างจะดังนะครับเพราะมันเป็นยางสปอร์ตเนาะใครที่คาดหวังความนุ่มตัวนี้ก็อย่าไปคาดหวังครับสำหรับ EP นี้ก็คงพอเพียงเท่านี้ครับผมก็มีอะไรสอบถามมาได้ในคอมเมนต์นะครับแล้วก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วย Subscribe ให้หน่อยนะครับเราก็จะได้มีอะไรคอนเทนต์อะไรมาทำอย่างนี้เรื่อยๆนะก็วันนี้สวัสดีครับ